มนุษย์เฝ้ามองดวงจันทร์มานับพันปี มันคือสัญลักษณ์แห่งความฝัน ความหวัง และความลึกลับที่รอคอยการเปิดเผย แต่วันนี้การกลับสู่ดวงจันทร์ไม่ใช่แค่การปักธงชาติ หากเป็นการกลับไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด เพื่อปูทางสู่การตั้งถิ่นฐานอย่างยั่งยืนนอกโลก นี่คือมิติใหม่แห่งการสำรวจอวกาศ ที่เทคโนโลยีล้ำสมัยล้อมรวมกับความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัด หัวใจหลักของการเดินทางครั้งใหม่นี้ คือโครงการอาร์เทมิสขององค์การนาซาซึ่งมีเป้าหมายทะเยอทะยานที่จะส่งมนุษย์กลับไปเหยียบขั้วใต้ของดวงจันทร์ พื้นที่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นแหล่งกักเก็บน้ำแข็งจำนวนมหาศาล โครงการนี้ไม่ใช่แค่การไปเยือนแล้วกลับ แต่เป็นการวางรากฐานเพื่อสร้างค่ายอาร์เทมิสถาวร และสถานีอวกาศลูนาเกตเวย์ซึ่งจะเป็นจุดแวะพักและห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์สำคัญ ก่อนการเดินทางอันยิ่งใหญ่สู่ดาวอังคารในอนาคต เบื้องหลังวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่นี้คือเทคโนโลยีจรวดและยานอวกาศ ที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จรวด Space Launch System หรือ SLS คือจรวดที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาทำหน้าที่บรรทุกยานอวกาศโอไรออนสำหรับการเดินทางระยะไกลในห้วงอวกาศ แม้ภารกิจ Artemis 1 ซึ่งเป็นการทดสอบระบบโดยไร้มนุษย์บังคับ จะต้องเผชิญความท้าทายจากการรั่วไหลของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวในบางช่วง แต่ความท้าทายเหล่านั้นกลับเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่นำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขอย่างรอบคอบ สะท้อนถึงความซับซ้อนอันแม่นยำของระบบที่ต้องอาศัยความสมบูรณ์แบบสูงสุด สิ่งที่ทำให้การสำรวจดวงจันทร์ยุคใหม่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งคือ บทบาทที่เพิ่มขึ้นของภาคเอกชน ภายใต้โครงการ Commercial Lunar Payload Service หรือ CLPS ของ NASA ที่เปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนได้พัฒนาและส่งยานลงจอดดวงจันทร์เพื่อภารกิจทางวิทยาศาสตร์ เราได้ประจักษ์ถึงความสำเร็จอันน่าทึ่ง และความท้าทายอันแสนสาหัสจากยานลงจอดหลากหลายลำ ยานโนวาซีหรือ Odysseus ของบริษัท Intuitive Machines ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการลงจอดใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นับเป็นยานจากภาคเอกชนลำแรก และยานจากสหรัฐอเมริกาที่ลงจอดบนดวงจันทร์ในรอบกว่า 50 ปี แม้จะลงจอดในลักษณะตะแคง แต่ก็ยังคงปฏิบัติภารกิจทางวิทยาศาสตร์ได้สำเร็จ ขณะที่ยาน Blue Ghost ของบริษัท Firefly Aerospace ก็สามารถลงจอดได้ในเดือนมีนาคม 2025 แม้จะจบภารกิจลง เพราะแบตเตอรี่หมดเมื่อเผชิญกับค่ำคืนอันยาวนานของดวงจันทร์ ในทางกลับกัน ยานฮากุโตะอาร์มิชชั่น1ของบริษัท iSpace จากญี่ปุ่น แม้จะสามารถโคจรรอบดวงจันทร์ได้สำเร็จ แต่ก็ประสบอุบัติเหตุตกขณะลงจอด ความสำเร็จและความล้มเหลวเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการผลักดันขีดความสามารถด้านอวกาศให้ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง เป้าหมายสูงสุดของการกลับสู่ดวงจันทร์มิใช่แค่การเยี่ยมเยียนชั่วคราว แต่เป็นการสร้างฐานที่อยู่อาศัยระยะยาว ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการ เทคโนโลยีการสกัดทรัพยากรในแหล่งกำเนิด หรือ In situ Resource Utilization หรือ ISRU คือตัวเปลี่ยนเกมสำคัญ เพราะการขนส่งทรัพยากรจากโลกไปยังดวงจันทร์นั้นมีต้นทุนมหาศาล นักวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยวิธีการสกัดน้ำและออกซิเจนจากดินบนดวงจันทร์ หรือ Regolith คณะนักวิทยาศาสตร์จากจีน ได้พัฒนาเทคนิค Photothermal Catalysis ที่สามารถสกัดน้ำและผลิตออกซิเจนจากฝุ่นดวงจันทร์ได้โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นาซาเองก็มีแผนที่จะสร้างโรงงานแปรรูปภายในปี 2032 เพื่อลดต้นทุนและสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ยั่งยืนบนดวงจันทร์ ยิ่งไปกว่านั้น การดำรงชีวิตบนดวงจันทร์ยังต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ทั้งอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ตั้งแต่สูงกว่า 120 องศาเซลเซียส ไปจนถึงติดลบ 173 องศาเซลเซียส และรังสีอันตราย ดังนั้นเทคโนโลยีสำหรับที่อยู่อาศัยที่ป้องกันรังสี การควบคุมอุณหภูมิ และระบบผลิตพลังงานต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งจำเป็น แนวคิดประภาคารดวงจันทร์หรือ Lunar Saber ที่ดาป้ากำลังพัฒนา เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจ โดยจะทำหน้าที่เป็นโครงสร้างเคลื่อนย้ายได้ที่ให้ทั้งแสงสว่าง พลังงาน และการสื่อสารที่จำเป็นสำหรับการสำรวจในบริเวณที่มืดมิด นอกจากนี้การสื่อสารก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำเทคโนโลยีที่คุ้นเคยอย่าง Wi-Fi มาใช้ในยานลงจอด และยานอวกาศโอไรออน เพื่อการสื่อสารภายในยานและการส่งข้อมูลความเร็วสูง ทุกก้าวย่างของการสำรวจอวกาศเต็มไปด้วยความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบจรวดให้สามารถทนทานต่อแรงมหาศาล การนำยานลงจอดบนพื้นผิวที่ไม่คุ้นเคยอย่างแม่นยำ หรือการพัฒนาระบบที่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่ไม่รับรองของโลก ความท้าทายเหล่านี้เองที่ผลักดันให้เกิดการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่ได้เพียงแต่นำไปใช้ในอวกาศเท่านั้น แต่ยังสร้างประโยชน์มหาศาลต่อชีวิตประจำวันของเรา เราอาจไม่รู้ตัวว่าเซ็นเซอร์กล้องในโทรศัพท์มือถือ รองเท้ากีฬาที่ดูดซับแรงกระแทก ฉนวนกันความร้อน หูฟังไร้สาย หรือแม้กระทั่ง memory foam ล้วนมีรากฐานมาจากการวิจัยและพัฒนาเพื่อภารกิจอวกาศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ถูกผลักดันด้วยความจำเป็นอันยิ่งใหญ่ สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อโลกของเราได้เสมอ การสำรวจอวกาศยุคใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องของชาติใดชาติหนึ่งอีกต่อไป โครงการอาร์ทิมิสได้รับความร่วมมือจากนานาชาติและภาคเอกชน ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งใน 51 ประเทศที่ได้เข้าร่วม Artemis Accords ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือด้านการสำรวจอวกาศอย่างสันติ นอกจากนี้ไทยยังได้เข้าร่วมโครงการ International Lunar Research Center หรือ ILRS ภายใต้ความร่วมมือกับจีน โดยมีเป้าหมายที่จะปักธงไทยบนดวงจันทร์ภายในปี 2579 สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงอนาคตที่เปิดกว้างของการสำรวจอวกาศ ที่อาศัยการแบ่งปันความรู้ ทรัพยากร และเทคโนโลยีเพื่อเป้าหมายร่วมกันของมนุษยชาติ การกลับสู่ดวงจันทร์ในยุคใหม่นี้ สอนให้เราเห็นว่า ความก้าวหน้าในปัจจุบันเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งในด้านระบบขับเคลื่อน ยานลงจอด ระบบดำรงชีวิต และการสื่อสาร ซึ่งมีความซับซ้อนและแม่นยำสูง สภาพแวดล้อมที่รุนแรงของดวงจันทร์และเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน ผลักดันให้เกิดการคิดค้นโซลูชันใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายครั้งได้กลายเป็นเทคโนโลยีที่พลิกโฉมในชีวิตบนโลก และที่สำคัญ พลังของการร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงการผนึกกำลังจากนานาชาติ ถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โครงการสำรวจอวกาศขนาดใหญ่เป็นไปได้ ลดภาระต้นทุน และเร่งให้เกิดความสำเร็จ การสำรวจดวงจันทร์ในครั้งนี้มิใช่แค่การไปเยือนชั่วคราว แต่เป็นการเรียนรู้ ทดสอบ และสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตในระยะยาวนอกโลกได้อย่างแท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสู่ดาวอังคารต่อไป นี่คือยุคทองแห่งการสำรวจ ที่การทำความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ขยายขอบเขตความรู้ของมนุษย์ แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจใหม่ๆ ที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของมนุษยชาติอย่างลึกซึ้งและยั่งยืน